สวัสดีครับสวัสดีครับร้ายสาระนะฮะสาระไม่มีนะฮะ จับพระพลิกไปพลิกมาก็แค่นั้นเองนะครับผมอ่ะ นะครับอันนี้ก็ไม่บอกก็ต้องรู้ว่า เป็น เกจิท่านใดถึงไม่ได้ ถึงไม่ได้เขียนชื่อไว้ข้างหน้าเนี่ยนะฮะมองปุ๊บก็รู้ปั๊บเลยใช่ไหมฮะว่าอันนี้คือ เหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่อันแหละนะครับ ด้านหลังนะครับนี่นะครับมีรูปประเทศไทยแล้วก็เครื่องหมายบวก นะครับบอกว่าเป็นเหรียญ เหรียญที่ระลึกนะเหรียญที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตนะก็เขียนก็ไว้แค่นี้ไม่ได้บอกอะไรมาก นะครับขอบตัด อ่ะ โอเคนะครับเหรียญนี้นะฮะเหรียญจะบอกว่าเหรียญกลมเนาะ จะบอกว่าเป็นเหรียญรูปไข่ก็อ่า ก็ไม่เชิงเนาะเป็นเหรียญกลมหน้าตรงครึ่งองค์นะครับก็ถึงว่า ก็ถือว่าเป็นเรียกเป็นเหรียญที่แบบว่ายอดนิยมของพระเกจิต่างๆนะประเภทเหรียญ นะกันนะหน้าตรงครึ่งองค์ อ่ะ นะฮะหน้าตรงขึ้นองค์ครึ่งองค์นะครับส่วนมากก็พระเกจิต่างๆก็จะ ทำเหรียญประเภทนี้นะเกือบทุกเกจิอยู่แล้วนะครับบาง องค์ก็คนก็ชอบเหรียญเสมานะบางองค์คนก็ชอบเหรียญ ข้าวหลามข้าวหลามตัดนะบางองค์ก็ชอบเหรียญรูปไข่เต็มองค์อย่างหลวงปู่ผาง นะหลวงปู่ผางปีสิบสองเนี่ยคนก็จะนิยม เหรียญหลวงปู่ผางเนี่ยก็คือคนนิยมเหรียญ หน้าตรงเต็มองค์ นะซะส่วนเยอะ นะฮะหลวงปู่ฟั่นเนี่ยคนจะนิยมเหรียญหันข้างใช่ไหมฮะเหรียญหันข้าง นะฮะหันข้างขึ้นองค์ครึ่งองค์ นะครับก็แล้วแต่ว่า เนาะคนเขานิยมรุ่นไหนกันเอาเป็นว่า แล้วแต่คนชอบเนาะ นะชอบตามใจตัวเองหรือชอบตามกลไก การตลาดก็ว่ากันไปนะครับผม เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับอ๋อเดี๋ยว เออจิบกาแฟยามเช้าแล้วก็พระเนี่ยไม่ได้ส่องหรอกหรือจะส่อง <laughs> นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้นี่ จะสร้าง โดยนะครับโดยสภากาชาดไทยนี่แหละนะครับ เอาไว้มอบเป็นที่ระลึกสำหรับผู้ที่ร่วมบริจาคโลหิตนะให้สภากาชาดไทยนี่แหละ นะครับแล้วก็ เรียกนะหลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธเนี่ยนะฮะเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้ราวๆปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ ไม่ใช่ราวๆหรอกปีสองห้าสามหกนะตามข้อมูล นะครับก็เป็นในเป็นอยู่ในในในยุคในช่วงในช่วงที่หลวงพ่อคูณเนี่ยกำลังกำลังดังไม่ใช่กำลังดังนะเป็นช่วงพีคๆหรือเปล่าเออช่วงพีคๆช่วงแบบคนแบบฮือฮา อะไรต่างๆเกี่ยวกับหลวงพ่อคูณในช่วงยุคปีสามกว่าๆนั่นแหละสามศูนย์ขึ้นมา สามหก สามอะไรอย่างเงี้ย คือหลวงพ่อคูณอ่ะแต่ละปีเนี่ย โอ้ยสร้างพระหลายรุ่นมากเลยหลายรุ่นแล้วก็ทำทุกรูปแบบนะครับดังนั้นเนี่ยผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนเขานิยมรุ่นไหน <laughs> นะคนนิยมรุ่นไหนคน เราต้องรุ่นไหนนิยมบ้างไม่นิยมบ้างอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> นะครับที่แน่ๆก็รู้ว่าปี นี่แหละปี อะไร รุ่นแรกๆอ่ะปีหนึ่งสองเออปีหนึ่งสองปีหนึ่งแปดอ่าปีสามศูนย์อ่าบล็อก สามขีดอะไรสหกรณ์ อ่าสหกรณ์สร้างอ่ะโดดตึกอ่ะนะครับปีสามหกรับเสด็จอ่าปีสามหกรับเสด็จส่วนมาก แล้วก็อะไรอีกอ่ะ ปีห้าเจ็ดคนก็นิยมแล้วปีห้าเจ็ดเนาะเป็นว่าผมก็ไม่ได้ คือไม่ทราบ ผมก็ไม่ทราบเรื่อง เอ่อ ที่ว่าคนนิยมไม่นิยมไม่ทราบเหมือนกันเอาเป็นว่า ถ้าทันหลวงพ่อนะครับทันหลวงพ่อนะครับหรือมีข้อมูลชัดเจนหรือเจตนาในการจัดสร้างดีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับ สภากาชาด สภากาชาดกาศาสตร์พะนะ <laughs> สภากาชาดสร้างนะก็ต้องมีเจตนาที่ดีนะมา อยู่แล้วนะฮะก็คือ เราก็แขวนได้นะครับไม่จำเป็นต้องไป รุ่นตามหลกตามหลักอะไรสากงสากลอะไรหรอกนะฮะ เอาเป็นว่าท่านหลวงพ่อเสกแล้วก็ในอยู่ในวาระที่ดีก็โอเคแล้วนะครับผมก็มีอะไรมากเป็นเหรียญที่ไม่มีห่วงนะเรียก หมดห่วง ก็เรียกเหรียญถ้าไม่มีห่วงก็เรียกหมดห่วงไร้ห่วงนะฮะปลอดภัยแน่นอนไม่ต้องห่วงว่าอย่างนั้นนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ หน้าหลวงพ่อก็นี่แหละการดูเหรียญก็ คือหลวงพ่อคูณเนี่ยปลอมเกือบทุกรุ่นเนาะนะครับก็ ปลอมเกือบทุกรุ่นก็ไปดูเอานะครับส่วนอันนี้ไม่รู้ว่ามีมีเก๊หรือเปล่า นะครับเพราะว่าไม่ใช่เหรียญที่ค่อนข้างมีราคา นะครับไม่ใช่เหรียญที่มีราคาก็คงจะไม่ไม่ไม่น่าจะปลอม แต่ แต่ว่า ถึงเขาเรียกอะไรถึง ถึงเป็นรุ่นไม่นิยมเนี่ยในช่วงที่ ในช่วงที่หลวงพ่อดังๆปลอมทุกรุ่นนะหลวงพ่อคูณเนี่ยปลอมทุกรุ่นเลยรุ่นไม่มีราคาก็ปลอมอืมรุ่นไม่มีราคาก็ปลอมเยอะแยะเหมือนกันนะรุ่นที่มีราคาก็ยิ่งปลอมเยอะยิ่งเกเยอะ นะครับ ก็ค่อยๆพิจารณากันไปส่วนเหรียญรุ่นนี้ยังไม่เห็นของเก๊ออกมานะครับยังไม่เห็นนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่ คนยังไม่นิยม หรือเปล่าหรือยังไม่มีใครได้พูดถึงกล่าวถึงหรือเปล่านะครับแต่ว่า สำหรับคนที่มีความอะไรความศรัทธานะความศรัทธาต่อองค์หลวงพ่อนะครับ ศรัทธาในคำสั่งคำสอนที่ท่าน เรียกพระท่านเป็นพระนักพัฒนาเป็นผู้เป็นผู้ให้เป็นพระโพธิสัตว์นะเป็นผู้ให้เป็นผู้ช่วยอะไรหลายๆอย่างนะครับก็ ก็ทราบกันอยู่แล้วเกี่ยวกับหลวงพ่อคูณนะครับผมในส่วนประสบการณ์ของท่านก็มีเยอะแยะนะครับมีประสบการณ์เยอะแยะในส่วนของ วัตถุมงคลของท่านคงจะไม่ได้เล่าอะไรไปเยอะ นะครับเอาเป็นว่าก็ ก็แล้วแต่ชอบเนาะบางคนก็ชอบพิมพ์นั่งยองๆบางคนก็ชอบพิมพ์นั่งเต็มองค์บางคนก็ชอบหน้าตรงครึ่งองค์เอ้า นะครับเป็นหนึ่งในรุ่นที่ อยู่ในพศที่กำลังหลวงพ่อเนี่ยกำลังพีคๆแหละปีสามหกนะฮะก็ราคาไม่แพงราคาก็หลักร้อยสองสามร้อยไม่เกินเนี้ยแขวนได้นะครับใครที่ ศรัทธาหลวงพ่อคูณเนาะแล้วก็จัดสร้างโดยสภากาชาดไทยด้วยของเก๊ก็ยังไม่ยังไม่ได้มีหรอกมั้งเพราะว่าของแท้ก็ยัง ขายขายไม่ได้เลย <laughs> เออของแท้ขายไม่ได้เลยของเก๊ไม่รู้จะเก๊ทำไมแต่ว่าก็เจอเก๊อยู่หลายรุ่นเหมือนกันนะครับหลายๆรุ่นไม่ดังก็เก๊หลวงพ่อคูณก็เช่าหาก็ ระมัดระวังกันแล้วกันอย่างเหรียญนี้ก็ผมดูแล้วมันไม่น่าจะเก๊แล้วหรือใครคิดว่าเก๊ก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังหน่อยเพราะว่าผมไม่ได้ ไม่ได้ศึกษารายละเอียดอะไรเยอะแยะนะครับเพราะว่าไม่ใช่รุ่นหลักด้วยไม่ใช่ไม่ใช่รุ่นหลักของหลวงพ่อด้วยนะครับก็เลยไม่ได้ศึกษาแต่ดูจากเบสิกแล้วก็ แท้แน่นอนแหละนะผมดูเป็นแท้นะนะใครดูเป็นอย่างไรก็เล่าสู่กันฟังหน่อย นะครับเอ้าโอเคจิบกาแฟนะจิบกาแฟส่องพระนะก็นี่แหละนะครับกาแฟที่ใช้จิบตอนเช้านะครับก่อนที่จะ ก่อนที่จะออกไปทำงานนะก่อนที่จะ ไป จรยุทธ์โต๊ะแดงนะครับ ไปเขี่ยกอมาครองชีพแล้วก็ต้องเตรียมตัวเตรียมกำลังกายกำลังใจของเราให้พร้อมนะครับด้วย กาแฟผสมสมุนไพรนะครับกาแฟ ขุนสยามนะกาแฟอาราบิก้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนำเข้าจากประเทศบราซิลนะครับก็กดที่ ตะกร้าได้เลยนะครับ อ้าวดื่มแต่ของผู้ชายแล้วสัตว์สุภาพสตรีล่ะมีให้ดื่มไหมนะครับสุภาพสตรีมีให้ดื่มไหมก็มีเหมือนกันนะครับด้วย ไฮริชคอฟฟี่นะครับไฮริชคอฟฟี่นะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการบำรุงร่างกายนะปวดเมื่อยปวดกระดูกปวดตามร่างกายลดริ้วรอยชะลอวัยเห็นไหมนี่ นะครับสรรพคุณเยอะแยะมากมายเลย นะครับผมกาแฟเพื่อคนรักสุขภาพนะชะลอวัยบำรุงผิวสุขภาพดีอย่างมีคุณภาพด้วย กาแฟไฮริชไฮริชคอฟฟี่นะครับผมแค่เปิดซองก็หอมจนใจละลายนะกาแฟอาราบิก้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจาก ประเทศบราซิล นะครับก็กดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่ตะกร้าด้วย นะครับผมโอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ